สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีกันอีกแล้วนะครับผมก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมโอเค ไปดูคลิปกันเลย Chayen เย็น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  วิธีการก็ไม่ยากนะครับผมให้เราค้นหา map นะครับค้นหาว่า Nike นะ Nike นะครับผมพอค้นหาแล้วก็จะเจอ map แรกเลยนะครับ Nike Land นะครับก็กดจอยเข้าไปเลยนะ โอเคจอยเข้ามาแล้วนะครับผม นี่พอเข้ามามันก็จะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่หมุนตามเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้มันจะกดข้ามก็ได้หรือว่าจะรอโหลดก็ได้แต่ว่าผมแนะนำให้รอโหลดดีกว่าเนาะ โอเครอโหลดจนเต็มนะมาแล้วนะครับผมโอเคมันก็จะขึ้นหน้านี้แล้วก็กดปิดได้เลยนะครับผมจากนั้นเราก็กดปุ่ม teleport นะครับอยู่โดนด้านขวามือเลยนะครับผมพอกดเสร็จแล้วก็กดตรงกลางนะครับที่เขียนว่าล็อบบี้นะพอกดเสร็จแล้วเราก็จะ warp มาที่นี่นะครับผมโอ้รอมาโหลดกระตุกกระตุกจัดแล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับผมพอเดินลงมาแล้วเห็น NPC ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่จะมี NPC ยืนอยู่เนาะเราก็ทำการพูดคุยกับเขานะครับมันจะมีปุ่มขึ้นมาแล้วกดเลยนะ พอกดปั๊บเราก็นี่ครับได้แล้วนะครับผมนะง่ายมากๆเลยนะครับเป็นหูฟังล้อรถนะเป็นหูฟังล้อรถนะครับแต่ว่ามันจะยังไม่เข้ากระเป๋าทันทีนะครับผมช่วงนี้Roblox เป็นอย่างนี้เนาะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ก็ต้องรอสักพักใหญ่ๆเลยนะครับมันถึงจะเข้ากระเป๋าเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของกันดีกว่านะครับ นี่ไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นหูฟังล้อรถนะเฮ้ยเดี๋ยวพอดูไปแล้วมันเหมือนโอริโออะ <laughs> มันไม่เหมือนล้อรถเลย มันเหมือนโอริโอมันน่าจะใช่โอริโอผมว่ามันคือโอริโอแน่เลยทุกคน โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับของฟรีนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมโอเค bye bye ครับไปแล้วคามุยไปเรียนแล้วเรียนต่อนี่โดดเรียนมาเนี่ยอย่าทำตามนะน้องๆไม่ดีนะครับ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ